นี่ไงความ
โอ้โฮ
น้ำตาลขนม
หวานเนี่ย
โอ้โฮ
หวานนะเมื่อกี้ข้าวเย็นนะทานขนมไปหรือยังคะบัวลอยไข่หวานนะ
นะคะ โอ้โ
<laughs>
คะที่บ้านหรือขนมเค้กคุกกี้ไอศกรีมอะไรก็ตามเนี่ย
ฮ ค่ะ
ไม่อยากจะ
ค่ะ
นะ
พูดเลยเพราะว่าจริงๆแล้วผู้หญิงเนี่ย
กับของหวานมันนะ
เรื่องของน้ำตาลของหวานเนี่ย
เป็นอะไรที่ยาก
แล้วขอโทษ
มันขาดไม่
ยาก
บางคนบอกฉันไม่ได้กินน้ำตาลนะฉันกินขนมปังนะอ้าวก็
ได้นะคะ
ก็
ขนมปังก็
เออ
โรยเข้าไปสักเท่าไหร่แล้วมันก็เปลี่ยนเป็นน้ำตาลอีกแต่ว่า
เปลี่ยนเป็นน้ำตาลอีก
ค่ะ
จริงๆแล้วพูดถึงน้ำตาลนี่คือตัวที่แย่ที่สุดนะคะเพราะเขา
อะฮะ
อืม
จะไปทำให้เกิดปฏิกิริยาแล้วเรียก glycation คือมัน
ครับ
ค่ะ
น้ำตาลมันจะไปเกาะกับโปรตีนไปเกาะกับไอ้ตัวคอลลาเจนอิลาสตินที่ผิวแล้วเขาเรียกว่า glycation นึกถึงอะไรนะคะนึกถึงตังเมอ่ะนะ
อ๋อ
อ๋อ
คือ
อา
อุ๊ยที่มัน
ไอ้ผิว
โอ้โฮ
เหนียวๆเหรอคะ
คือมันก็เลยไม่มีความยืดหยุ่นไงมันก็
ค่ะ
ครับ
เลยเป็นผิวด้านๆแข็งๆนะคะเพราะฉะนั้นเวลาขบวนการ
อ๋อ
Detox ผิวเนี่ยมันต้องเริ่มต้นคือคนไข้ต้องไม่ไปสัมผัสกับสิ่งเหล่านี้คือต้อง
อือฮึ ครับ
ค่ะ
ลดละเลิกเลี่ยง
ค่ะ
อืม
นะคะเพราะถ้ายังแบบว่ายังเสพอยู่ยังดื่มเหล้ายังสูบบุหรี่ยังขนมหวานวันละ3
อืม ค่ะ
ช่วยไม่ได้แล้ว
มื้อเนี่ย แม้มันจะ Detox ยังไงมันไม่ทัน
ค่ะคุณหมอ
นะคะอันนี้ถ้าพูดถึง Detox ผิวนะ
ครับ
อืม
คะเอาแบบที่ทำเองที่บ้านง่ายๆจริงๆแล้วเนี่ยการอบ
ค่ะ
steam ซาวน่า
อ๋
อ๋อ
อันนี้ผิวทั้ง
อ
เออๆๆๆ
ตัว
ค่ะคุณหมอ
นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งสมุนไพรนะคะสมุนไพรแบบไทยๆเราเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ได้ที่แบบเข้ากระโจมเนี่ยนะคะ
อือฮึ
ก็สามารถทำได
อื้อฮึ
แต่ว่าอย่าอยู่ใน
อ๋อ
steam ซาวน่านานเกินไปเ
ค่ะ
อ้าว
พราะว่า
ควรจะนานสักเท่าไรคะคุณหมอ
จริงๆขอแค่ไม่เกิน15นาที
โอ้เท่านี้ก็
เอา
อันนี้ต่อวันหรือ
จะแย่แล้วเนาะ
พอแล้ว
ว่า
ต่อวันได้นะทำได้ทุกวันแต่ว่าถ้าจะทำทุกวันเนี่ยขอว่าจะต้องทำเสร็จแล้วออกมาอาบน้ำอาบท่าแล้วต้องทาพวก
ทำได้ทุกวันไหมครับ
body lotion นะ
อ๋อก็บำรุง
อ
baby oil หรืออะไรเพราะว่า
กลับคืนไปด้วย
ืม
ไอ้ตัว steam ความร้อนหรือว่าแม้กระทั่งซาวน่าความร้อนนะคะจะเป็นอินฟราเรดซาวน่าก็ได้เนี่ยความร้อนจากข้างในเนี่ยเขาขับพิษออกทางเหงื่อนะคะเขาขับ
อือฮึ อ๋อ
อืม
พิษออกทางเหงื่อแล้วถ้าสมมติว่าเราได้ไอ้ตัวอโรมาที่ดีสมุนไพรที่ดีเนี่ยเขาขับพิษออกทางปอดเราด้วยหายใจ
อือฮึ ครับ
โอ้โ
เข้าหายใจ
โอ
ฮ
ออก้เห็นไหมเราหายใจ
ๆๆอะฮะ
ค่ะ
เอาสมุนไพรเข้าไปล้างปอดนะคะแต่ถ้ามากเกินไปอย่างเช่นว่าอยู่กันนานๆหรือว่าจะอยากจะทำกันทุกวันเนี่ยไอ้ความร้อนมันทำให้ผิวแห้ง
อืม ครับ
อ
อ๋อเออ
ื
ก็
แน่นอนเลย
ม
ต้องมีตัวดูแลนิดนึง
ต้องดูแล
ครับ
นะคะบางคนบอกว่าก่อนจะเข้าไปทำ
อืมใส่ moisture
steam ซาวน่าเอาโยเกิร์ตพอกหน้าดีไหมหรือเอา oil ทาบอกไม่ได้อย่างนั้นเหงื่อมันไม่ออกนะคะมันก็อุด
อ๋อมัน
อ๋อ
ตัน
อุดตันไป
มันไปปิดรู
ใช่ เพราะฉะนั้นต้องจะทา oil จะทา body lotion ต้องทาหลังจากที่ไป steam ซาวน่าแล้ว
โอ้โ
อืม
นะคะ
ฮ
อันนั้นก็เป็นขั้นตอนที่ทำง่ายๆที่บ้าน
ค่ะทุกคนสามารถทำได้
ทำได้นะคะแล้วก็ถ้าจะมา Detox กับทางด้านกับเป็นร้านเสริมสวยสปาหรือคลินิกแพทย์
ค่ะ
ครับ
จริงๆแล้วต้องบอกว่าการนวดนี่เป็นการ Detox นะ
นวดทั่วไปเนี่ยนะคะคุณหมอนวด
นวดเนี่ยเหรอครับ
นวดทั่วไปก็ได้นะคะแต่ถ้าจะ
ธรรมดา
อืม
นวด Detox จริงๆเราเรียกว่านวด lymphatic drainage แปลเป็นไทยว่านวด
อา
เออ
กระตุ้นการไหลเวียนน้ำเหลืองค่ะนะคะ
เออ
โอ๊ย
ฟังแล้ว
เพิ่งเคยได้ยิน
พอบนพวกน้ำเหลืองนี่อย่านึกจะถึงผีเมยนะ
ชอบ ได้
<laughs> บนน้ำเหลืองแล้วคือนึกถึงผีเมยทันทีไม่ใช่นะ
<chuckles>
ไม่
คะ <laughs> คือ
บางคนบอกว่าเวลานวดเนี่ยมันมีบางศาสตร์ครับคุณหมอบอก
ค่ะ
นวดกระตุ้นต่อมน้ำเหลืองคือไปนวดแต่เฉพาะจุดต่อมน้ำเหลืองเลยตามจุดต่างๆเงี้ยอันนี้ช่วยได้ไหม
ก็ได้ จริงๆมันจะไม่ได้กระตุ้นต่อมน้ำเหลืองนะมันก็กระตุ้นการไหลเวียนน้ำเหลืองนะคะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยต้องเข้าใจว่าในธรรมชาติเราเนี่ยเขามีระบบน้ำเหลืองเหมือนกับระบบ
อา ครับ
ค่ะ
หลอดเลือดดำหลอดเลือดแดง
อือฮึ
ระบบน้ำเหลืองเนี่ยเขาจะไหลช้าๆมาก
ค่ะ
slow motion นะคะมันไม่มี
อ๋อ
อืม
หัวใจปั๊ม
อะฮะ
ค่ะ
แต่ก็จะทำหน้าที่ไหลช้าๆผ่านตรงไหนที่ไม่ดีเขาก็จะไปเก็บของเสีย
ครับ
เก็บเชื้อโรคเก็บอะไรก็ตามแล้วความจริงแล้วเขาต้องเอามาไว้ที่ต่อมจากต่อม
ค่ะ
อืม
มันก็จะค่อยๆ drain สู่ตับนะคะแล้วก็มาออกกับอุจจาระ
อ๋อ ครับ
ไปสู่ไตนะคะไม่จริงต่อมน้ำเหลืองอย่างสมมติใครเป็นหวัดเจ็บคอต่อม
ค่ะ
ครับ
น้ำเหลืองตรงนี้จะโต
อ๋
ใช่
ใช่ไหมเพราะมันเป็นที่ดักจับเชื้อโรคคราว
อ ค่ะ
อืม
นี้เนี่ยเราพบว่าไอ้ตัวระบบน้ำเหลืองเนี่ยมันเป็นระบบขับถ่ายหรือว่า Detox ตามธรรมชาติแต่มันช้านะคะ
ค่ะ
อือฮึ
แม้ถ้าเรานวดกระตุ้นน้ำเหลืองเนี่ยจะเป็นการนวดตื้นๆเพราะจริงแล้วระดับน้ำเหลืองเนี่ยระบบน้ำเหลืองเนี่ยเขาจะอยู่ตื้นตื้นกว่าหลอดเลือดแดง
ค่ะ
อะฮะ
มันจะต้องนวดตื้นนวดเบาและนวด
อ๋อ
one way นะคะห้
อ๋อ
คือ
ามสวนไป
อย่างงี้
ทาง
มานะคะ
<laughs> อย่างงี้
เดียวกัน
ต้องนวดทางเดียว
ไม่ได้
อ๋อ
ไม่ได้เพราะว่าน้ำเหลืองเนี่ยอย่างสมมติจากอย่างแขนนะคะขอทานโทษ
เออ
ค่ะ
ต่อมน้ำเหลืองเราจะอยู่ที่รักแร้
ครับ
นะคะเราก็ต้องนวดมาจากปลายมือ
ค่ะ อ๋
เข้ามา
อืม
อเป็นแบบเดียวกัน
เขาจะต้องมีเทคนิคการนวดเพราะว่าถ้าเกิดเรานวดไปนวดมานวดไปนวดมาเฮ้ยน้ำเหลืองงงนะคะมาถึงต่อม
ทำซ้ำ
เออ
น้ำเหลือง
ๆจะไปทาง
เอ๊ะฉัน
ออกไปไหน
ไหนกันแน่
กำลังจะออกไปอีกแล้ว
แล้วฉันจะไปไหน
นะคะ
ถูกไล่ออกนะครับเออ
นะคะใช่แล้วก็มีการพิสูจน์จริงๆมีรายงานการวิจัยจาก
ค่ะ
ครับ
โรงพยาบาลศิริราชเมืองไทยแล้วเนี่ยนะคะทำ
อือฮึ
ค่ะ
วิจัยบอกว่าการนวดที่ถูกวิธีกระตุ้นการไหลเวียนน้ำเหลืองเนี่ยทำให้ร่างกายขับถ่ายของเสียออกไปทางระบบน้ำเหลืองได้เร็วขึ้น 7-10 เท่า
โอ้โฮ
7-10เท่า
ถ้าการนวดที่ถูกวิธีนะคะ
ใช่ ตามที่ถูกวิธีค่ะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นผลอย่างมากเลยก็คืออย่างสมมุติว่าคนที่เป็นมะเร็งนะคะคนไข้มะเร็งแล้วก็ไปทำเคมีบำบัดหรือว่าฉายแสง
ค่ะ
ครับ
ไอสารเคมีตกค้างในตัวเนี่ยบางคนเนี่ยกลับบ้านไปคลื่นไส้อาเจียนเวียนศีรษะปวดหัวตัวร้อนกันไปอีกเนี่ยเป็นอาทิตย์นะคะ
อืม
อะฮะ
แต่ถ้าสมมติว่าเคมีบำบัดเสร็จปุ๊บมันรุ่งขึ้นมานวดกระตุ้นการไหลเวียนน้ำเหลืองหมอให้แค่
อืม
อ๋อ
3 วันนะคะลุก
โอ้โฮ
กลับมาปกติ
ไปช้อปปิ้งลุกไปดูลุกไปเดิน
เออๆๆ
อ๋อ
เที่ยวเล่นได้เลยเพราะว่าเอาของเสียออกไปแล้วนี่
ค่ะ
ครับ
นะคะมันเราก็เอาความรู้ตรงนี้มาใช้กับผิวหน้าด้วย
ค่ะ อ๋อ
อ๋อ
นะคะจริงๆแล้วเนี่ยทำ lymphatic drainage massage หรือกระตุ้นนวดกระตุ้นการไหลเวียนน้ำเหลืองก็ช่วยให้ผิวพรรณดูผ่องใส
ค่ะ
และถ้าเราใช้กับผิวหน้านะคะนวดให้ถูกวิธีกับหน้าเนี่ยมันก็จะช่วยให้หน้าเราผ่องใสขึ้น
ก็ ค่ะโอเคไป